สวัสดีครับ วันนี้ครูอุดรสอนOnlineนะครับ มีวิธีการหรือเทคนิคนะครับในการแปลงไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ JPEG หรือ JPG นะครับ ภายในเวลา หนึ่ง นาทีมานำเสนอนะครับ โดยเราใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับที่มีชื่อว่า pdf candy dot com slash th slash pdf to jpg html นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนั้นนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ พิมพ์ http slash pdf candy dot com slash th slash pdf to jpg html นะครับ ตัวนี้นะครับได้แล้วก็คลิก Enter ครับ ก็จะมาปรากฏเว็บตรงนี้นะครับ pdf candy dot com นะครับ เป็นการแปลง PDF เป็น JPG นะครับ แปลงไฟล์รูปภาพ PDF เป็น JPG ได้ฟรีนะครับ จากนั้นเราก็มาคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ เพิ่มไฟล์ครับ แล้วเราก็มาเลือกเอาไฟล์ PDF นะครับที่เราจะแปลงนะครับให้เป็นไฟล์ JPG นะครับ ของผมนี่เป็นเกียรติบัตรนะครับ เกียรติบัตรเป็นไฟล์ PDF นะครับ เราก็คลิกเลือกครับ แล้วก็ Open ครับนะครับ ก็จะเป็น Preview นะครับ Preview ของ PDF เรานะครับ เราก็เลือกเลือกคุณภาพสูงนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่แถบสีฟ้านะครับ แปลงจาก PDF นะครับแล้วก็คลิกเลยครับ โปรแกรมก็จะ ประมวลผลนะครับ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ หกวิห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ครับเรียบร้อยแล้วครับแปลงเป็น PDF ไปที่ เป็น JPG นะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้น เราก็มาคลิกตรงที่ดาวน์โหลดไฟล์ครับ คลิกดาวน์โหลดไฟล์ อ่ามาเลยครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูครับ ก็เป็นไฟล์ JPG นะครับเรียบร้อย ครับ นี่คือวิธีการนะครับหรือเทคนิคการ แปลงไฟล์ PDF เป็น JPG นะครับ ง่าย เพียง หนึ่ง นาทีนะครับ สำหรับ เทคนิคการแปลงไฟล์ PDF เป็น JPG นะครับ ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับเทคนิคง่ายๆ ไปใช้กันนะครับไปใช้ในการ ทำ ทำสื่อ นะครับในการแปลงเอกสาร ให้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี วิดีโอคลิปวิดีโอมาแนะนำ เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ